ต้นเขาเป็นพี่ใหญ่ทั้งนอกบ้านและในบ้าน จริงจังกับชีวิตมาก แล้วก็ใจกว้างด้วย เขารักสัตว์มาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ เขาอยากเห็นทุกชีวิตบนโลกใบนี้ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ส่วนต้อมเนี่ยมีโลกส่วนตัวสูงเหลือเกิน และก็รักอิสระ เขาอยู่กับทะเลมากกว่าอยู่บ้านซะอีก ใครๆก็รู้ว่าเขาเป็นนักอนุรักษ์ธรรมชาติตัวยงเลยล่ะ
ตั้มเจ้าหมอเนี่ยเป็นเด็กฉลาด ในหัวของเขามีแต่เรื่องของงานทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ถ้าว่างเมื่อไหร่แล้วก็ต้องไปสอนเด็กๆเตะฟุตบอลทุกที ลูกสามคนต่างคนต่างสไตล์ แต่ก็ภูมิใจที่พวกเขามีหัวใจเป็นไทยเสมอ
คนไทยหัวใจเดียวกัน ช้าง